ครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายของวันศุกร์นะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับของ 3 รอบนะครับนิเคบ่าย จีนบ่าย ฮั่งบ่ายนะครับก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะครับใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ600 บาทตามได้ทั้งปีนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ วันศุกร์นะครับจะเป็นเลข 60 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 60 บวก 24 ได้ 84 นะครับ 60 ลบ 24 ได้ 36 นะครับ คือกดตั้งแต่ 36 37 ไล่ไปถึง 59 60 61 62 ถึง 82 83 84 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็มาถูกนิเคนะครับ ถูกนิเครอบแรกนะครับ นิเค2ล่าง 59 นะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปผลไว้เพียงแค่นี้ถ้านิเคถูกก็แนะนำว่าหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับนิเคไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่จีนต่อไปที่ฮั่งนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปผลไว้เพียงแค่นี้นะครับ